มานี่พี่น้อง คือข่อยอยู่แบบโตคนเดียวเด้อพี่น้อง ได้นี่ นี่ อ้าว หมาข่อยได้หั่น มา เฮ้ย มา มาหมอบ เฮ็ดหยังอะนะ เฮ้ย มันตามกินเจ้าของได้หั่น มานำ หมานี่เอาตรงพี่น้อง สิอยู่ สิไปกรุงเทพฯ จักปี จักปี มันก็จื่อเด้พี่น้อง เจ้าของมัน ข้อยก็ยังเงิดเด้บางเทื่อก็ได้ ไป ดูออกนา มันย่างตามผู้เจ้ามาพี่น้อง ด้านหลังข่อยนี่ จะมาสวบขากูซะเนาะ มันแต่ว่าย่างตามผู้เจ้าหั่น ทางใดบาดนี้ นี่บ่ พี่น้องเอ้ย ไป มา ได้หมู่บัดนี้ ได้หมา ไป นั่น ลูกมันอยู่นาพี่น้อง มันเลยเอาไปนอนนา เป็นหยังพี่น้อง ข้อยยอมรับว่าหมานี่มันฮักเจ้าของนะ เนี่ย มันเข้าไปกินข้าวอยู่บ้านเนาะ มันต้องเดินกลับ มันฮักเจ้าของฮักลูก ในทางในระยะประมาณ 4 ถึง 5 กิโลนี่ มันต้องกลับไปกินข้าวอยู่เฮือน ออกมาหาลูกนะพี่น้อง ข้อยยอมใจมันนี่เลยเนาะ ถ่าได้เด้อ ไปแล้วพุ้น ดงๆ ไปแล้ว มานี่ก็สิพ้อทุ่งนาอยู่นี่พี่น้อง ที่ข้อยถ่ายคลิปเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้ บ่แม่นไกลเด้อพี่น้อง ไกลคัก ไกลบักคักว่าซั่นซะ โอ้โห ก็สิมาพ้อนาอีกทุ่งหนึ่งอยู่ในกลางโคกนี่พี่น้อง อันนี้ข้อยมานี่ถือว่าห่างจากหมู่บ้านประมาณ 3 กิโล 3 กิโลเด้พี่น้องนี่ตอนนี้ ประมาณนั้นน่ะ แล้ว 3 กิโล ห่างจากหมู่บ้านมานะพี่น้อง ก็จะเป็นเงียบๆ เหงาๆ เสียงลม เสียงลมพัด เสียงลมเนี่ยหั่นที่ได้ยินพี่น้อง เสียง เห็นบ่ เห็นบ่ ใบไม้ติง เออ เสียงลมพี่น้อง ข้อยจะพาหมู่เจ้าย่างเลาะโคกมื้อนี้ ใจคือข่อยนี่แหมพี่น้องนี่ ใจกับการย่าง <laughs> ไป โกโก้โก้ โอ้ย หาข้อยไปถืกทางบ่น้อ อีหล่าคำแพง โก้ คือหกแท้บาดนี้ นำฮอยหมาไปพี่น้อง บ่แม่นหยังเด้ ไปตามมัน เพราะมันจื่อทางออกไปนาพี่น้อง สิไปนำมันนี่แหละ ผิดกับหมาพาไปผิดมื้อนี้ คนบ่เกี่ยวเด้อ นี่พี่น้อง จักโตหยังพี่น้อง โตบักใหญ่ มันแล่นไปพู้นแหม บ่แม่นหมาเด้พี่น้อง มันได้ยินเสียงปากข้อยแล้วมันแล่นไปเลย พี่น้องเอ้ย ข้อยกำลังสิให้เบิ่งนี่ ธรรมชาติ บ้านนอกเฮามันสิมีปูมีปลาอยู่นี่ แต่นี่น้ำมันแห้งแล้ว โอ้ย พี่น้อง เสียงมันแล่น แล่นไปเลยพี่น้อง มันได้ยินเสียงปากข้อย แต่บ่แม่นหมาข้อยแน่นอนพี่น้อง บางคนก็สิคิดว่าบ่ย้านบ่ไปผู้เดียว หาว่าถืกเขาเจ้าลัดตีลัดฆ่าแนวใด เคยอยู่พี่น้อง เอ้า อยู่แต่น้อยจนใหญ่ ข้อยไปไทยมาไทย ก็อยู่แบบนี้แหม แต่มื้อนี้ข้อยคิดข้อยสิหลงป่าบ่หรือแนวใด คือสิบ่หลงดอก ชีวิตแบบเคยอยู่แหม มันก็ถามว่าเปลี่ยวแน่นอนแหละ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนประเทศไทยก็เหมือนคุณไปอยู่ในพื้นที่ที่คุณไม่รู้จักอะ พื้นที่ที่ไม่มีหมู่บ้าน มีแต่ป่าแหละ มีแต่ป่าแต่ดงนี่ บ่มีคนเด้พี่น้อง หน้าฤดูนี่ หน้าแล้งเนี่ย ฤดูแล้งนะครับ แล้วยามนี้เนี่ยมันบ่มีคนอยู่ อยู่ไฮ่อยู่นา เขาอยู่บ้านเขาเบิด มีแต่งัวแต่ควาย เป็นหยังคนลาวถึงปล่อยงัวปล่อยควายฤดูแล้ง คือปล่อยตามทุ่งไร่ทุ่งนา บ่มีคนลักบ่ เนี่ยก็เป็นคำถามจาก FC ถามกันเข้ามาหลายพี่น้องนี่ก็เลย ถามว่าบ่มีคนลักบ่ ก็มันอาจจะ เดี๋ยวพี่น้อง ข้อยสิไปเส้นใดดี เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ก็ได้ เส้นนั้นก็ได้ เอา เบิ่งเส้นนี้ จะไปเส้นนี้เอา เส้นนาอ้าย แล้วข้อยสิออกนาลุง เส้นนั้นข้อยรู้สึกว่ามัน เส้นนั้นรู้สึกมันเปลี่ยวๆ ไปได้อยู่ แต่มันเปลี่ยวเสีย ไปเส้นนี้ดีกว่า เส้นนี้เขาก็สิเฮ็ดฮั้วเฮ็ดหยังไว้ เพราะว่าฤดูแล้งเนาะพี่น้อง ก็ต้องเข้าใจนำกันเด้อพี่น้อง กะพี่น้องเบิ่งเอาเนี่ย โคกนะ โคกบ่โคก พี่น้องเบิ่งเอา จะบ่มีคนอยู่ บ่มีหยัง ก็คือย่างแบบเดี่ยวๆเลย เปลี่ยวๆอะ ว่าซี่ซะ มีเถียงไฮ่เถียงนา แต่จะบ่มีคนอยู่ในหน้านี้ ย่านบ่ มันก็บ่ย่านเด้พี่น้อง เพราะว่าชินการเป็นอยู่นะพี่น้อง เคยอยู่แต่น้อยจนใหญ่ <coughs> แต่กี้ข้อยก็หาหอย หาหอยเดือนะพี่น้อง เอ้า มันก็เป็นจั่งซี้เนาะบาดนี้ ตายพี่น้อง โอ้ย รถมาแนวใดซะบาดนี้ รถคือสิไปได้ ยามนี้ลมๆอยู่นี่พี่น้อง งูเห่าตั๊ว ยามนี้ ฤดูนี่นี่ ย่างเลาะโคกเลาะหยัง ส่วนหลายจะพ้องู งูเห่า สิมาพ้อเถียงเถียงหนึ่งนี่เนาะ จักเถียงไปแล้วพี่น้อง มันก็ฮกกะด้อกะเดี้ยนี่ ทางย่างก็ได้ มีแต่หญ้ายุบเด้ โอ้ย โอ้ย มาขี้อ้น ไหวเด้อนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย มาทางผิดแล้วข้อย ไปทางโคกแล้วก็แล้วพี่น้อง แต่ว่าทางนั้นมันเปลี่ยว ทางนี้แฮ่งหนักกว่า